สบายดีท่านผู้ชมเอ้ย มาพบกันอีกเทื่อนึง เนาะท่านผู้ชม วันนี้เป็นวันที่ สิบ ห้า เนาะ สิบห้าเดือน มังกรปีสองพันยี่สิบสอง ตอนนี้ก็เวลาประมาณสิบโมงเช้าเนาะท่านผู้ชมกับเจ้าก็ มีโอกาสนะออก เดินทางไปเวียกน้อยหนึ่งของธรรมดา ชีวิตของนักเดินทาง ก็ต้องได้ไปไปมามา เนาะท่านผู้ชมทั้งหลาย ก็ถือโอกาสได้มาเผยแพร่ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งน้ำกัน เกี่ยวกับ สถานการณ์ก็คือถนนหนทางอยู่บ้านเพิ่นเมืองเพิ่น โดยเฉพาะอยู่ นี่ละ อยู่อุดรหนองคายนี่แหละ แนวใด ตอนนี้เขาเจ้าก็กำลังที่เดินทาง ไปเวียกในหนึ่งที่หนองคายกำลังออกจากบ้าน เนาะ นี่แม่นถนนโพสีข้าเราไปซื้อเลยเลยจะ ขับไปซื้อตลอดถือว่าไป จังหวัดสกลนครเนาะครับเนาะเส้นทางตัวนี้นะ ไปซื้อบ่มีเลี้ยวซ้ายบ่มีเลี้ยวขวาหั่นนะ จะไปจังหวัดสกลนครหั่นนะ อันเรื่องราวนะ เดี๋ยวข้าเจ้าก็สิบ่ไปจังหวัดสกลนครนั่นนะ อ่านก็สิพาพ่อแม่ ประชาชนหรือว่าท่านผู้ชมทั้งหลายเที่ยวชม ตัวเมืองอุดรนี่แหละไป เนาะ สถานการณ์การระบาดโควิด สิบเก้า ก็ถือว่า ระยะอันนั้นปีใหม่ ปีใหม่อันมานี่ก็ถือว่าการระบาดถือว่ามีจำนวนเพิ่มขึ้น อุดรก็เพิ่มขึ้นเป็นร้อยกว่าคนแล้วจากมีแต่ สามสี่สิบคนห้าสิบคนเนาะนี่เป็นร้อยกว่าแล้ว ขอนแก่นนี่แห่งระบาดหนัก เนาะสองสามร้อยคน แต่แม้แต่หนองคายเมืองน้อยๆก็ยังเมื่อก่อนตัวเลขศูนย์ตัวเลขหนึ่งสองสาม เดี๋ยวนี้ อยากว่าสาวกว่าคนแล้วหั่นน่ะเรื่องราวมันเด้อ ท่านผู้ชมเด้อนะ อันน่ะ อันนักกว่าหมู่เดี๋ยวนี้หันแม่น อัน จังหวัดชลบุรีเด้อท่านผู้ชม ซ้ายมือนี่แม่นตลาดเด้อนี่เด้อตลาดสดยามมื้อเช้าเพิ่นก็เลิกแล้วตอนนี้นะ เพิ่นเปิดแต่สี่โมงเช้า แปดโมงเก้าโมงเพิ่นก็เลิกเนาะ เดี๋ยวนี้มันก็เหลือตั้งแต่เพิ่นเก็บเครื่องเก็บของหั้นนะ เมื่อก่อนข้าพเจ้าก็ตื่นแต่เช้าหกโมงย่างมาแล้วก็มาซื้อ เกือบทุกมื้อ หรือว่าสองสามมื้อมาเทื่อนึงต่างมาย่างออกกำลังกายไปเลยอะนะ แต่เดี๋ยวนี้บ่กล้ามาแล้วก็ย้อนการระบาด อันเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นี่แหละเฮามาอยู่ชุมชนหลาย มันก็มีความเสี่ยงสูงในการ เนาะติด เนาะไวรัสโควิด สิบเก้า หารไข่ไก่สด แผงละแปดสิบห้าบาทถือว่าถูกสุดแล้วนี่นะ โดยเป็นตาซื้อข้าพเจ้าก็ ส่วนหลายก็บ่สเกกี้ก็ซื้อเป็นแผงใหญ่ๆเสียสามสิบหน่วยเด้อแผงกันนะ สามสิบหน่วยเนาะ สามสิบฟองภาษา ภาษานั่นน่ะ ภาษาไทยนะภาษาลาวก็สามสิบหน่วย อัน จะซื้อเป็นแฝงเป็นแฝงหั่นน่ะสามสิบหน่วยหั่นน่ะแปดสิบห้าบาทแต่ว่ามันกินนานเบิดเอาเข้าตู้เย็นเขายัง กินผู้เดียวเนาะเพื่อกินแค่ไข่หลายมันก็เปิดเดี๋ยววิทย์ก็กินเบิดนั่นแหละบ่พอ กินทุกมื้อมื้อละสองหน่วยสองหน่วยมันก็เบิดบ่พออาทิตย์มันสองอาทิตย์มันก็เบิด หั่นน่ะ มันนี้มามันก็เปิดเปิดแล้วมันก็บางสองสามมื้อก็กินเทื่อนึงบาดนี้ เหลือ เนาะ เหลือหลายข้าพเจ้าก็เลยบ่บ่ซื้อแล้วบัดนี้นะซื้อตั้งแต่ อันนั้นนะ ซื้อตั้งแต่แบบสิบ แบบสิบฟองเด้อกล่องสิบฟองมัน ราคาก็แพงก็สร้างมันสี่สิบเก้าบาท มีแต่สิบหน่วยอันนะ ก็สร้างมันแพงแดก็สร้างเอาปะไว้โดนมันออกเป็นตัวลูกเด้อันนะขนาดเอาไว้ในตู้เย็นนะมันก็ยังออก อันนะ เก่าหลาย กินของในตู้เย็นแช่แข็งหลายนี่บ่ใช่ดีข้าพเจ้านี่ จำเป็นได้บางเทื่อได้กินของแช่แข็งในตู้เย็นนี่ เป็น ทิศสองทิศสามทิศ ท้องไส้ลำไส้บ่ใช่ดี มักทอกท้องดิอาหารแช่แข็ง เพราะว่าตู้เย็นเฮามันบ่คือฟรีเซอร์คือของ แบบมันต้องมีฟรีเซอร์เนาะแบบเฉพาะไว้แช่เฮาซื้อจากสมมุติเฮาไปซื้อจาก อัน ซื้อจากเซเว่นอีเลฟเว่นมาแล้วหั่นนะ อันนะ เฮาละเอามาปะไว้เนาะ พอไปไปซื้อเทื่อหนึ่งบ่แม่นซื้อย่านกลับสองกลับ พอซื้อหลายบาทเดียวนั่นนะสี่ห้ากลับ ซื้อหน่อยมันก็บ่คือว่าซั่นเอาไปนิสัยคนลาว